สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรทำพริกเผานะครับ ส่วนผสมของเราก็จะมีหกอย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือชูรสสองช้อนนะครับสองช้อนโต๊ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ต่อมาก็จะมีรสดีหมูนะครับสามช้อนโต๊ะนะครับต่อมาก็จะมีเป็นเกลือนะครับ เกลือหนึ่งห่อเกลือแบบนี้นะครับห่อเล็ก ห่อละสองบาทนะครับต่อมาก็จะเป็นพริกป่นหนึ่งกิโลกรัมนะครับพริกป่นหนึ่งกิโลกรัมนะครับพริกป่นนะครับเพื่อนๆก็อาจจะฉุนพริกนะครับทำสูตรทำพริกเผาหนึ่งกิโลกรัมต่อมาก็จะมีเป็นน้ำมันพืชนะครับ ขวดครึ่งนะครับใส่ไปเลยนี่นะครับขวดครึ่งนะครับต่อมาก็จะมีน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายแดงนะครับสามช้อนโต๊ะนะครับครับสุดท้ายเลยก็คือพริกเผานะครับพริกเผากระปุกใหญ่นะครับนี่นะครับกระปุกใหญ่นะครับดูมือเทียบกับมือนะครับกระปุกใหญ่เราก็เทรวมไปเลย อันนี้ก็คือ มาปรุงรสอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้รสชาติกลมกล่อมยิ่งกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุนเราด้วยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะมีเครื่องมือ เครื่องมือคนนะครับทัพพีนะครับ สองอันนะครับ เราก็จะคนแบบนี้ คลุกเคล้าก็หากัน คลุกให้คลุกให้เข้ากันก่อนนะครับอย่าเพิ่งจุดแก๊สนะครับ เพราะว่าถ้าจุดแก๊สถ้าร้อนแล้วน่าจะฉุนมากเลยนะครับ ฉุนพริกนะครับ แต่ว่าถ้าถ้ากระทะร้อนก็จะคลุกง่ายกว่านี้นะครับ จะลื่นๆกว่านี้ นี้เราก็คลุกไปก่อน อ้าวพอเป็นเนื้อเดียวกันหน่อยๆแล้วก็จุดแก๊สเลย จุดแก๊สไฟปานกลางนะครับ แล้วเราก็คลุกไปเรื่อยๆนะครับ คลุกไปเรื่อยๆพอ เอ่อ พอเริ่มร้อนแล้วก็เดือดหน่อยๆแล้วก็ ปิดแก๊สเลยนะครับ ครับ พอร้อนแล้วแล้วก็เดือดแล้วคลุกให้เข้ากันเสร็จแล้ว เราก็จะใส่กระปุกแบบนี้คืนนะครับ อันนี้ใส่ได้สองกระปุกนะครับเพื่อนๆ ใส่ได้สองกระปุก สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ